สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาย่างหนวดปลาหมึกยักษ์เนาะ ทาโกะเจ้า แล้วก็มีกุ้ง มีปลาหมึกเสียบ มีสองอย่างสามอย่างเนาะ นี่เจ้า ไปเจ้าไปย่างกันเนาะ สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาย่าง หนวดปลาหมึกเนาะ หนวดปลาหมึกยักษ์เจ้า แล้วก็มีกุ้งสามตัว มีปลาหมึกเสียบด้วยเนาะ ชื่อหนวดทาโกะมาเจ้า หนวดปลาหมึกยักษ์เนาะ เอามาย่าง ป้าดาวทาเนยปื้นเต๋านี่เจ้า โอ้ กำเดียวต้องเอาอันมีดเข้าแหล่งแล้วเจ้าเนี่ย เมินๆ นานๆ ไหนย่างเนาะ ถ้าได้ย่างก็ย่างติดๆ กั๋นนะป้าดาวนี่นะ กิ๋นหื้อมันอิ่มๆ เจ้า กิ๋นหื้อมันอิ่มๆ แล้วก็ทีนี้มันก็บ่หิวบ่อยากละอี้เนี่ย ของเหล่านี้นะเจ้า เวลาเฮากิ๋นนะ เฮากิ๋นบ่อิ่มนะ ก็เดี๋ยวขยากอะเมาะ ซื้อเยอะๆ เจ้า อันนี้กิ๋นสองคนนี่ อยู่สองคนกับไอ้ป้าเนาะ กิ๋นสองคน ครั้งนี้ป้าดาวย่างกุ้งเพียงสามตั๋ว เพราะป้าป้าเปิ้นบ่กิ๋นกุ้งเนาะ คงจะกิ๋นแต่ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ก็คนเหง้าเอียกะ ป้าดาวเคยกิ๋นนะเจ้า กิ๋นคนเดียวนะ สองเหง้านี่นะ ป้าดาวยังกิ๋นหมดเลย แต่บ่ใส่ข้าวนะเจ้า ข้าวบ่ใส่ <laughs> หนวดปลาหมึกยักษ์ค่ะ ป้าดาวชอบเอามาย่างเจ้า กิ๋นดิบกิ๋นสดแต่ป้าดาวบ่กิ๋นเนาะ แต่ถ้ามันเป๋นดวกดวงเจ้า ปลาหมึกเป๋นนั่นนะ ปลาหมึกยังบ่ต๋ายเตื้ออี้นะ อันนั้นนะเจ้า กิ๋นสดได้ แต่ถ้ามันแจ้แข็งมาแบบนี้เจ้า บ่อยากจะกิ๋นเนาะ กิ๋นสุกดีกว่า ถ้ามันเป๋นดวกดวกเปิ้นฆ่าหันตัง อันนั้นกิ๋นก่ะ อันนี้ก็แบบเปิ้นลวกใหม่ๆอะเจ้า เปิ้นลวกใหม่ๆ แล้วทีนี้ก็เปิ้นเอาใส่แพ็คขายเนาะ ป้าดาวก็ไปเลือกซื้อมาอีกอะ หอมๆ เจ้า เวลาเอาเนยใส่เนาะ เนยทาขนมปังนี่แหละเจ้า เนยขาวๆ นั่นแหละ นี่นะเจ้า จะเป๋นเนยแบบนี้เนาะ เนยทาขนมปังเนี่ยนะ นี่เหรอ ตักทาเจ้า ตักทาหนึ่งจ้อน ทีนี้ก็เอาพวกนี่ลงย่างอีกอะ ป้าดาวซื้อเนย ป้าดาวจะซื้อกล่องเล็ก เพราะกล่องใหญ่นี่ป้าดาวจะกิ๋นบ่ทันเนาะ มันจะหมดอายุ มันจะหมดอายุอีกอะ คนตี้บ่กิ๋นของทะเลผ่านไปนะเจ้า เกรงใจ๋เหมือนกั๋นนะเนาะ แต่เยียะใดมันนะเจ้า มันซื้อของมาย่างอะเนาะ เมินนานแล้วเจ้า บ่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆ เนาะ หอมหอมเจ้า เวลาทาเนยเนาะ ปลาหมึกเป๋นเสียบก็มีนะเจ้าเนี่ยเนาะ มีสามเสียบสามไม้ก็แล้วเนี่ย ป้าดาวเอากุ้งมาทับเปิ้นเนาะ <laughs> เอากุ้งมาทับเปิ้นอีกอะ ของทะเลนี่นะ อู้ไปอู้มานะ ประเทศไทยจะถูกกว่าญี่ปุ่นเจ้า ย่างก็ย่างสุกๆ เจ้า ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปลาหมึกกับกุ้งเนาะ มีน้ำจิ้มสามรสเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ